ดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ร้านขายแบบว่าพันไม้ค่ะ ดอกไม้นู่นนี่นั่นเนาะ อ่า เราจะมาหาซื้อ อ่า เขาเรียกอะไรดอกไม้หรือพันไม้ที่แบบว่ากินแมลงนะคะ จะเอาไปลองดูที่บ้านว่า อ่า เพราะว่าที่บ้านมีแมลงแบบว่าเหมือนเป็นแมลงเล็กๆอะค่ะ อยากจะลองดูว่า ใบไม้เอต้นไม้ตัวเนี้ยมันจะ อ่า สามารถ กินแมลงได้ไหมเนาะ เดี๋ยวจะไปตามล่าหา หา อ่า ต้นไม้กินแมลงค่ะ จะกะว่าจะซื้อดอกไม้ด้วยแหละ เพราะว่าพอหลังจากวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่เนี่ย ดอกไม้ที่ซื้อไว้นะคะ คือเขาเสียชีวิตแล้วค่ะ ก็ต้องไปซื้อ ต้องมาหาซื้อดอกใหม่เพิ่มนะคะ เพราะตอนนี้ตรง อ่า ระเบียงตรงหน้าต่างเนี่ยคือว่างเปล่ามาก น้ำรินว่าเยสเดน น้ำรินเขากำลัง
Venus
เช็คชื่อ
Venusflugfälla.
อุซาเดอ
Venusflugfälla.
Venus
Flug.
Flugfälla เห็นแล้ว
Flugfälla.
Fälla
Ja.
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอเค ตามกันไปเนาะ น้ำรินจะช่วยหาด้วย Ska leta efter den. โอเค
Mm.
วิหาว <laughs> สวัสดีค่ะหรือยังคะ ลืมเลยเนี่ย น้ำรินสวัสดีค่ะยังคะ สวัสดีค่ะ อากาศคือแย่มากค่ะ วันนี้หิมะตกนะคะ หิมะตกปรอยๆ แล้วเราเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวเขาบอก ทอดได้เนี่ย เอารถเข็นเข้าไปด้วย เดี๋ยวไปดูพันไม้ข้างในกันเนาะ โอ้